เขาเรียกว่าระมัดระวังในเรื่องของการจ่าย จะบอกว่าบางคนบอกว่าขี้เหนียว บางคนอาจจะบอกว่าระมัดระวัง บางคนบอกว่าฝรั่งเยอรมันเปย์ บางคนบอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้ เมื่อวานที่วรุตาได้คุยเกี่ยวกับเรื่องของน้องสาวของแฟนนะคะว่าเขามีปัญหาเรื่องเงิน ซึ่งทำให้ ก็มีปัญหาเกิดการขัดแย้งกันในครอบครัว ก็ คือเรื่องเงินนะคะ บางท่านบอกเอ้ย คนเยอรมันก็เป็นด้วยเหรอ ซึ่งเขาเป็นประเทศแบบยุโรปนะ เขามีมาตรฐานในการครองชีพ เขามีสวัสดิการที่ดี เขามีอะไรหลายๆอย่าง ซึ่งแตกต่างจากประเทศไทย แต่ ความเหมือนจากยุโรปในเมืองไทยเหมือนกันเยอะมากเลยนะคะ คือที่นู่นขนาดสวัสดิการดีมีอะไรดีเขายังมีคนจน ขนาดมีสวัสดิการอะไรดีเขายังมีคนไร้บ้าน ขนาดเป็นคนที่ทุกอย่างเป็นระบบระเบียบหมด แต่ก็กลายเป็นคนที่ประเภทว่าก็ยังมีคนอีกหลายๆคนที่ไม่มีความเป็นระเบียบ ไม่มีความเป็นผู้ดี แล้วก็ หลายๆเรื่องซึ่งวรุตามองภาพรวมแล้วนะคะ กฎก็คือกฎระเบียบก็คือระเบียบ ถ้าคนเราไม่นำมาปฏิบัติอย่างไรมันก็ไม่เกิดผล ถึงแม้รัฐบาลจะมีสวัสดิการที่ดีมีอะไรคุ้มครองคนของเขาก็ดี แต่ ก็ยังมีความเหลื่อมล้ำ มีความแตกต่างกันของคนทุกที่ ไม่ว่าคุณจะไปประเทศฝรั่งเศส คุณก็จะเห็นคนนอนอยู่ข้างถนน คุณไปที่ฝรั่งเศส คุณก็จะเห็นคนขอทาน พอหันกลับมามองบ้านเรา เราก็จะเห็นคนไร้บ้าน ก็จะเห็นคนขอทาน จะเห็นคนที่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย จะเห็นคนที่ไม่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย ก็จะเห็นคนขยัน เห็นคนขี้เกียจ คือภาพรวมคนก็คือคน ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสภาพแบบไหน ไม่ว่าคุณจะอยู่ในกฎระเบียบเข้มข้นแบบไหน ก็มีสิ่งนี้แฝงอยู่ทุก ทุกที่ จะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละที่ แต่มีแน่นอน ฉะนั้นคนเยอรมันที่ใครๆก็ขึ้นชื่อว่าขี้เหนียว คือคำว่าคนเยอรมันขี้เหนียว คือในความคิดของวรุตาคิดว่าแบบนี้นะคะ คือ เขาเป็นคนที่ ผ่านสงครามมา การที่ผ่านสงครามหมายถึงความผ่านความยากลำบากความทุกข์ทรมานมา ฉะนั้นเมื่อคนเราผ่านความทุกข์ทรมานแบบนั้นก็ไม่อยากทรมานต่อ เขาก็เลยต้องเตรียมตัวอย่างไร ต้อง เอ่อ ระมัดระวังตัวเองอย่างไร ในเมื่อมีเงิน เข้ามาเขาต้องประหยัด เพราะเงินคือตัวแลกเปลี่ยน ซึ่งใครๆทั่วโลกยอมรับ ฉะนั้นเมื่อตัวแลกเปลี่ยนของเขามีน้อย ก็ต้องประหยัดให้เยอะ เพื่อที่เขาในวันข้างหน้าเขาจะได้ไม่ลำบากเหมือนกับอดีตที่ผ่านมา เขาก็เลยค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ อ่า เขาเรียกว่าระมัดระวังในเรื่องของการจ่าย จะบอกว่าบางคนบอกว่าขี้เหนียว บางคนอาจจะบอกว่าระมัดระวัง บางคนบอกว่าฝรั่งเยอรมันเปย์ บางคนบอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้ คือเหมือนอย่างที่วรุตาบอก มันมีความต่าง มีความหลากหลาย แม้แต่คนในประเทศประเทศเดียวก็มีความแตกต่างหลากหลายมาก เหมือนกับคนในประเทศไทยของเราก็เช่นเดียวกัน จะมีความแตกต่างหลากหลายมาก เราจะยึดว่าคนนั้นเป็นตัวแทนของประเทศก็ไม่ได้ คนนี้จะเป็นตัวแทนของประเทศไม่ได้ เพราะทุกๆคนมันมีความหลากหลายในประเทศนั้นอยู่ เหมือนกับวรุตาไปอยู่เมืองนอกเนี่ย คือวรุตาคิดเสมอนะคะว่าเราเป็นตัวแทนของคนไทย ฉะนั้นสิ่งที่เป็นวัฒนธรรมของเรา เราต้องนำไป เอ่อ ใช้เพื่อที่จะให้เป็นภาพลักษณ์ของเรา และภาพลักษณ์ที่นำนั่นก็คือภาพลักษณ์ที่ดี คือถ้าเราเป็นคนไทยที่ไม่ดี ฝรั่งก็จะคิด เออ ผู้หญิงไทยส่วนใหญ่ขายตัวเนาะ อะไรประมาณนั้น อะไรอย่างเงี้ย ฝรั่งหลายๆคนที่คิดแบบนี้ เมื่อวรุตาได้เปิดร้านนวดนะคะ วรุตาเขาพยายามอธิบายเขาเหมือนกันว่า คนไทยผู้หญิงไทยทุกคนไม่ได้ขายตัว แล้วเธอจะบอกว่าเหมาว่าทุกคนขายตัวไม่ได้ แล้วที่เยอรมันก็มีผู้หญิงขายตัว แล้วเธอเราก็ไม่เคยคิดว่าผู้หญิงเยอรมันจะต้องเป็นผู้หญิงขายตัว ฉะนั้นทุกๆอาชีพที่เป็นอาชีพสุจริต แล้วพวกเธอก็อยากใช้บริการ อันนี้พวกเธอก็ต้องยอมรับเขาและต้องให้เกียรติเขาด้วย เพราะเขาก็คือคนเราก็คือคน เขาก็ต้องทำอาชีพของเขา เธอก็ต้องการบริการ เธอก็จ่ายไป ฉะนั้นการดูถูกในอาชีพของแต่ละคนมันไม่นิสัย มันไม่ใช่วิสัยของคน คนดีอะไรประมาณนั้น ฉะนั้นฝรั่งเนี่ยเขาจะมี เขาเรียกว่าความคิดในเรื่องของค่าใช้จ่าย แต่บางคนก็เหมือนอย่างที่น้องสาวของแฟนนะคะ เขาจ่ายแบบไม่คิดหน้าคิดหลัง เขาไม่ได้คิดถึงอนาคต แต่พอหันมาดูแฟนของวรุตาเอง แฟนของวรุตาจะเป็นคนที่ เขาจะเป็นคนไม่อยากได้อะไรเลย มีกางเกงแค่ตัวเดียวเขาก็พอแล้ว เขากินอะไรนิดหน่อยเขาก็พอแล้ว เขาจะไม่เป็นคนที่แบบอะไรมากมาย ฉะนั้นเขาจะกลายเป็นคนเหมือนกับวรุตาคือค่อนข้างที่จะแบบ เออ เขาเรียกว่าไม่เชิงมัธยัสถ์แต่เป็นเชิงที่ว่า เออ คือแค่เราพอ คือเราก็พอแล้วอะไรประมาณนั้น ฉะนั้นเมื่อเรารู้สึกพอ เราก็ไม่รู้สึกแบบอยากได้อะไรมาก แค่เรามีอยู่ มีกิน แค่เรามีตรงนี้ คือเราก็พอใจแล้ว เราแค่ขับรถธรรมดาเราก็พอใจ เราไม่ต้องเป็น Mercedes-Benz เราไม่ต้องอะไร เราไม่ต้องใส่เสื้อผ้าแบรนด์เนม เราไม่ต้องถือกระเป๋าแบรนด์เนม เราไม่ต้องอะไรมากมาย เราแค่มีชีวิตอยู่แบบเนี้ย คือเราก็พอใจแล้ว เราอยู่แบบ ในตามสไตล์ของเราในแบบของเรา เราอยู่ในพื้นที่ของเรา เราอยู่ในโลกของเรา เราอยู่แบบอย่างเราแบบมีความสุข แค่นี้เราก็พอใจแล้วค่ะ เราขอแค่เพียงเรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เราขอแค่เพียงว่าให้เราได้ อยู่ในสิ่งที่เราอยากอยู่ แล้วก็ขอให้เราได้มีเงินใช้ในยามที่เราฉุกเฉิน แล้วก็ สิ่งหนึ่งที่ที่เพื่อนๆเขาเป็นห่วงนั่นก็คือเรื่องของการบินไปบินมาระระหว่างประเทศ อันนี้วรุตาก็จะคุยด้วยนะคะว่า ค่าตั๋วการเดินทางแน่นอนมันเป็นเงิน แล้วก็มันเป็นเงินเมื่อมันก็คูณสองนะมันก็จะเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณมันค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียว นี่คือสิ่งที่เราต้องคิดเหมือนกัน ก็เราก็เลยต้องวางแผนมากๆเลยค่ะ เรื่องของเงินเงินทองทองฉะนั้นเรื่องนี้เรื่องเงินใครบอกว่าเป็นของนอกกายนอกกายก็จริง แต่เวลายามเดือดร้อนก็มีแต่เงินนี่แหละค่ะที่จะช่วยเราได้ ก็ ฝากไว้กับทุกๆท่านด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกับวรุตาในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกายใจแล้วก็เงินให้อยู่กับเรานานๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย